เป็นบรรยากาศกองฟางนะที่เขาไว้เลี้ยง สัตว์ในตัววัวนะเพื่อน Fc ครับ สวัสดีครับพี่ Fc วันนี้ก็มาพบกับผมหลอยสนิม Fc เหมือนเดิมนะ นี่ผมก็อยู่กันที่บ้านแก้งนางนะวันนี้นะ เดี๋ยวผมก็เดินทางมาที่บ้านแก้งนางเพื่อจะมาตัดผมนะวันนี้นะ เสร็จจากตัดผมแล้วผมจะพาเพื่อน Fc นะไปทำเมนู ลาบปลานิลนะก้อยปลานิลนะเดี๋ยวจะเพื่อน Fc ดูบรรยากาศภูเขานะ ธรรมชาติบ้านแก้งนางตัวนี้ก็ยังสวยงามอยู่นะ กัด ตัวนี้ก็เป็นตัววัวนะที่เขาเลี้ยงไว้นะข้างกองฟางนะกองฟางก็อยู่ด้านนู้นนะ หันมานิดหน่อยนะ ลำห้วยตรงนี้นะครับที่บ้านแก้งนางนะครับ เป็นห้วยบางทรายนะสวยนะบรรยากาศมายืนบนสะพานอย่างนี้นะธรรมชาติก็สวยงามนะ ด้านนู้นก็จะเป็นโรงเรียนนะมีป้ายชื่ออยู่เลยนะ สะพานตรงนี้นะ อีกด้านหนึ่งนะบนสะพานนะน้ำก็ยังไหลตลอดปีนะ เขาก็น่าจะใช้ ในการหาปูหาปลาอยู่นะตรงนี้นะ น่าจะปลาเยอะอยู่นะครับเป็นเพื่อนในซีครับ นะหมู่บ้านหมู่บ้านแก้งนางครับเป็นหมู่บ้านใหญ่นะ ด้านข้างก็จะเป็นโรงเรียนนะครับเป็นเพื่อนในซีครับ ลงมาเดินอยู่ด้านล่างนะครับพี่เอฟซีครับน้ำเย็นมากเลยนะครับ น่ามาเล่นนะ ช่วงนี้ก็หน้าหนาวเลย ไหลเรื่อยๆนะตรงนู้นก็จะเป็นข้างบนเมื่อกี้นะที่ผมขึ้นไปอยู่นะ บรรยากาศก็สวยงามนะหน้าเย็นก็จะมีน้องๆนะ เขามาเล่นน้ำตรงนี้นะเพราะว่าเขาไปโรงเรียนอยู่นะวันนี้นะ ตรงนี้นะครับพี่เอฟซีก็จะเป็นคอกวัวนะครับของชาวบ้าน ที่อยู่ริมน้ำตรงห้วยบางทรายนะครับ นี่ก็น้องๆวัวก็น่าจะเอาออกไปเลี้ยงนะครับตามทุ่งครับเพราะเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว จะเป็นปลาที่ชาวบ้านนะครับที่ Fc เขาเอามาตากแดดไว้นะครับ ชาวบ้านนั่นก็จะไม่อยู่นะออกไปทำไร่ทำสวนนะครับ นี่นะครับพี่ Fc เป็นปลานิลนะ ตัวใหญ่ๆเลยนะพี่ Fc ยังดิ้นอยู่นะ ไซส์หนึ่งกิโลนะตัวนี้นะยังเป็นๆสดๆใหม่ๆเลยนะ จะทำเมนู ก้อยปลานิลนะ แซ่บๆนะวันนี้นะ เดี๋ยวขอตัวไปทำปลาก่อนนะพี่ Fc ครับ จะ แล่แล่ปลาแบบเอาแต่เนื้อมันนะยังดิ้นอยู่เลยนะ อ่ะ ทำเป็นชิ้นมาแล้วนะครับพี่ Fc เป็นชิ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ซอยนะ ซอยเป็นชิ้นบางๆนะพอประมาณนะครับ หลายคนก็ อาจจะไม่เคยทานนะเมนูนี้นะ เมนูก้อยปลานิลนะ ก้อยลาบปลานิล แต่ก็เป็นเมนูอาหารอีสานอีกนะครับพี่ Fc ครับ เนื้อปลานิลสดๆนะครับ ก็จะ ทำแบบ บ้านๆนะครับบรรยากาศก็บ้านๆหนาวนิดหน่อยนะครับช่วงนี้ก็ ธันวาคมอยู่นะครับ เพื่อนๆก็หลายคนก็อาจจะออกไปรับลมหนาวนะครับ แคมปิ้งบนภูเขานะ บรรยากาศก็น่าสวยงามนะแถวภูทับเบิกอะไรพวกนี้นะครับ หรือเป็นภูกระดึงนะครับที่ จังหวัดเลยนะครับผมก็ไม่ได้ไปนะ ก็อยู่บ้านนะครับ ปลานิลนี่ก็เป็นปลานิลธรรมชาตินะครับ ได้มานะ ที่อาศัยอยู่ตามแหล่งน้ำนะ อ่างเก็บน้ำอะไรพวกนี้นะครับที่อยู่ละแวกแถวหมู่บ้านเนี่ยครับมี หลายอ่างนะครับ อ่างเก็บน้ำที่เขามา ทำแล้วเป็นอ่างขนาดใหญ่ครับ อีกหนึ่งอีกหนึ่งชิ้นนะครับเพื่อนซี ชิ้นนี้ก็เป็นชิ้นที่สองนะครับที่เราจะแล่ครับ นี่ผมก็ให้เพื่อนๆ Fc นะครับดูการ แล่ปลาทำปลาของผมไปเรื่อยๆนะครับ พร้อมกับบรรยากาศเสียงเพลงนิดหน่อยนะครับให้เพื่อนๆ Fc ได้รับชมเพิ่มความสนุกเข้ามานะครับ ธรรมชาติ ลำธารหมู่บ้านอะไรต่างๆก็ยังคงสวยงามนะครับที่บ้านแก้งนางครับ ให้เพื่อนๆ Fc รับชมไปเรื่อยนะครับตอนนี้ครับ
ที่สองเรา ออกเดินทาง
ซอยเสร็จแล้วนะครับเพื่อนซี ได้ประมาณนี้นะครับ ไปดูขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนนะ คั้นน้ำมะนาวนะเดี๋ยว ฝานมะนาวก่อนนะครับเพื่อนซีครับ มะนาว มะนาวเปรี้ยวนะครับตัวนี้ครับ น่าจะใส่ประมาณสักสองลูกนะครับ แล้วก็บีบ อย่างนี้นะครับบีบน้ำมะนาวลงไปนะครับ คั้นแบบนี้นะครับ คั้นน้ำมะนาวนะ เนื้อปลาก็จะ สุกนะครับเพื่อนๆ Fc เจอน้ำมะนาวเข้าไปนะ เจอความเปรี้ยวของมะนาวก็จะ ทำให้อร่อยเพิ่มขึ้นนะ บางทีเขาก็จะก้อยใส่มดแดงนะแต่นี่ผมก็ไม่มีมดแดงนะ ก็เลย คั้นใส่เป็นก้อย ใส่น้ำมะนาวนะ นี่ก็พริกลาบนะครับพี่ Fc ใส่ลงไปนะพอประมาณนะครับ ประมาณนี้นะไม่เผ็ดนะครับ นี่มันข้าวคั่วนะครับพี่ Fc ใส่ไปเลยครับพอประมาณนะครับ ผงชูรสนะครับใส่ลงไปครับ พอประมาณครับ ตามไปด้วยตัวนี้ครับน้ำปลาครับ ใส่ลงไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผักนะครับ ผักหอมนะครับแล้วก็สาระแหน่นะครับ ปรุงเครื่องเสร็จแล้วก็จะคนนะครับพี่ Fc ครับ นี่ผมก็อาบน้ำนะครับพี่ Fc เปลี่ยนชุดมาใหม่นะครับ เสร็จแล้วนะครับนะครับ ก้อยปลานิลนะครับ เดี๋ยวจะชิมนะครับพี่ Fc ชิมให้พี่ Fc ดูครับ รสชาติก็จะออก มีความกลมกล่อมแล้วก็ออกเปรี้ยวนะครับ เปรี้ยวน้ำมะนาวนะครับ อร่อยครับเมนูนี้ครับ แซ่บอีกเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวลองชิมกับข้าวเหนียวดูนะครับ คำใหญ่นะครับนี้ นี่ก็แก้หนาวนิดหน่อยนะครับพี่ Fc ครับ แก้หนาวเหมือนเดิมนะครับหนึ่งกระป๋องครับวันนี้ครับ บรรยากาศชิวๆครับลมเย็นๆครับ นั่งหลังบ้านนะครับวันนี้ เพิ่มรสชาติความอร่อยนิดหน่อยนะครับ ผมก็จะล่ำลาบรรยากาศตรงนี้นะครับพี่ Fc ครับไว้เจอกับผมใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับคลิปนี้พอแค่นี้ครับบ๊ายบายครับ